เดือนรอมฎอนช่วงนี้เบื่อเมนูกับข้าวไม่รู้จะกินอะไร วันนี้พามาทำเป็นยำมะม่วงแก้เลี่ยนในช่วงเดือนรอมฎอนกันค่ะ ก็มีมะม่วงเบานะคะ ก็ใส่มะม่วงเบาลงไป แล้วก็ตามด้วยปลาจิ้งจั้งที่ทำการทอดกรอบไว้เรียบร้อยแล้วก็เทลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยนะคะ หอมแดงหั่นซอย แล้วแต่ใครชอบนะคะ ถ้าชอบกินหอมก็ใส่เยอะตามใจชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งเนาะ แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นถั่วฝักยาวหั่นซอยแทนเพิ่มลงไปนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสค่ะ นี่จะเป็นน้ำตาลทรายบวกน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็เทลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เพิ่มน้ำมะนาวลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้ง พริกแดงป่นลงไปค่ะ แล้วก็จะเพิ่มเป็นพริกสดเพิ่มความเผ็ดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันได้เลยนะคะ ตอนคนก็ปรุงรส ใครชอบรสไหนก็ลองชิมรสตามใจชอบดูได้เลยนะคะ ถือเป็นเมนูง่ายๆ ที่ทานแก้เลี่ยนได้ดีในช่วงนี้นะคะ ก็ใครที่เอาไปทำตามก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ ง่ายนิดเดียว ทำเองเสิร์ฟเองแล้วก็กินเองค่ะ